ดูวันนี้เนาะตาที่ไทย แดงชาดำ จะชาลูกคน
ร้องประสานงานกันหน่อย ร้องพร้อมกันช่วยหน่อยค่ะ
ใจ
ร้องดังๆค่ะ ดังๆค่ะ
หัว รู้ยังเบ้า
อ่ะ
ร้องดีๆสิทำไมทำเป็นเล่น
ร้องให้จบด้วยนะ ตัสมา
อืม
ไทยนิรัก แต่
ลูกมาขา
เอก เอกอะไร
เอกพลาตักไม่ให้
อ่ะสระ
แบบเมืองลึก
ชาติ ทะเลิง
เอ
ชาติ
ชา
ทวี
ชา
ชัย
โย
ชัยโยสามครั้ง
ชาโยชาโย
อีกครั้งหนึ่ง ชัย
จ้า
ชา
ทีนี้บอกย่าทีนี้บอกย่า
ชายโยเหรอ
ย่าร้องเลยค่ะ
จำชื่อย่าได้ยัง
ให้น้องขอทุกคนเป็น
คิดได้ยังว่าชื่อย่าชื่ออะไร
จริงนะ โยที่ชีวิตใช่ค่ะ
อ๋อ ย่าชื่อคีริชัยค่ะ คือวางสัน
มากัน สอนความเจ้า
โอ้ยเนาะ
คืออาจจะฉัน
กินไหมนี่ส้มเอาไหมนี่ อีส้มกินไหม
น้องพลอยไม่กินเปรี้ยว
น้องกวางไม่กินเปรี้ยว
โอ้โอ้
โอ้โอ้ น้องพลอยกินอะไรล่ะ โอ้ย
พ่ออยากกินอะไร
เจ้า บ้านย่ามีส้มนี้นี่
เปิ้ล แอปเปิ้ลสิแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แฟนคลับพี่ชินกรซื้อมา
แอปเปิ้ลแล้วเรามากอมด้วยแล้วก็กล้วยกล้วยกล้วย
กินกล้วยต้มไหม
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลส้ม
นี่กินกล้วยต้มไหมไม่ต้องกินกล้วยส้มหรอกกินกล้วยต้มไหมนี่
ไม่ครับ อร่อยถึงปัง
อืม
มือมือเจ้าเขาแก้ซ้ายมาให้เอาเปียวซาเล้งมาแก้ซ้ายให้ว่า ว้าวของโปรดหนู
<laughs>
ของโปรดหนูยายแตนหนูชอบนะโอ
อืม้
สุว่าเบาเป็นแท้
บอกว่าเศร้าสมเศร้าปากก็พัดเตือน
เออ
ไม่สมบอกเอาเขียดจะหน้าตีปากมันอยู่ดอก
ฮะมันกินอะไรลูก เอาลูกอมเหรอ
ที่อมจริงๆนะ อ่า
เอาเอาเอาจิเอาเอา
จริง เบิ่งเอารถ ไปจะว่าข่อยเมียนรถที่นี่จะว่ามันสิแล้ววะ
เฮ้ย
รู้จักหนูเลย
แล้วเนี่ยนี่ของใครเนี่ย
มาจับโค้งดูมาจับโค้ง
ของใครแล้วทีนี้
นั่นนั่นนั่นเฮ็ดดาก <laughs> เฮ็ดดากคนต้นคนต้นด้วยหุ่นอ่ะหุ่นอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ อันนั้นอะไรของใคร
เอาเปล่าอีก
เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้เข้าตาอ่ะ
ขับรถ
อืมครับรถอย่าไปรถได้เลย
อ่ะเสร็จแล้วยายเสร็จแล้วทีนี้ไป ลงได้แล้ว
ไปไปไปพอแล้วพอแล้ววาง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 
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลงรถแล้ว
วางเลยย่าวางนะ ย่าวาง